สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาเก็บตกประเด็นดังจากประเทศเกาหลีใต้ที่มีเรื่องราวให้ได้พูดถึงกันตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา กับข่าวคราวที่ทางสื่อกีฬาของพวกเขาอย่างมิสเตอร์โซโฮจองได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านสตรีมส่วนตัวว่าสโมสรชนบุกทีมดังในศึกเคลีกของเกาหลีใต้กำลังพยายามที่จะคว้าแข้งตัวเก่งของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างศศลักษณ์ไหประโคนเข้าไปร่วมทีมในฐานะของนักเตะโควต้าอาเซียน ซึ่งเมื่อข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกมาก็ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับหมู่แฟนบอลเป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเขาจะมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นจากบางคอมเมนต์ของแฟนบอลทีมชนบุกที่ผมได้แปลมาจากภาษาเกาหลีกันก่อน ที่แฟนบอลคนแรกนั้นได้มาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ได้ทราบข่าวนี้เกี่ยวกับศศลักษณ์ว่า ผมได้ดูไฮไลท์การเล่นของเขาแล้ว การเล่นของเขานั้นดี แต่ว่าเรื่องเกมรับเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมเป็นห่วง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีออกมาให้เห็นเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าชื่นชม แต่ว่าผมก็ชื่นชอบบุญมาทันมากกว่า ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยว่า เขาเป็นผู้เล่นที่โด่งดังในประเทศไทยหรือเปล่า ถ้าเราจะเอามาก็ขอให้เอาผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมา ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาให้ข้อมูลว่า เขาเป็นผู้เล่นทีมชาติไทย แล้วก็เป็น สิบเอ็ด ตัวแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยนะ ซึ่งคนก่อนหน้านี้ก็ได้มาแสดงความรู้สึกหลังจากที่ได้ทราบข้อมูลนี้ว่า โอ้ ถ้าอย่างนั้นเขาก็ดีกว่าที่ผมคาดคิดเอาไว้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงศศลักษณ์ว่า ผมเป็นห่วงอยู่เล็กน้อยว่า เขาอาจจะโดนบีบอัดในเรื่องร่างกาย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความกังวลใจครับว่า เขาจะสามารถยืนหยัดสู้กับการเล่นที่เน้นร่างกายของเกาหลีได้ไหม ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องร่างกายของศศลักษณ์อีกว่า เขาดูอ่อนแอทางด้านของกายภาพ แม้แต่การเล่นในอาเซียน เขาก็ยังดูตัวเล็กเลย ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้เนี่ยจะมาจากคอมเมนต์ภาษาอังกฤษใน Twitter ที่มีทั้งแฟนบอลชาวเกาหลีใต้และก็ชาติอื่นๆที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันบ้างนะครับ โดยที่คอมเมนต์นี้ได้มากล่าวถึงข่าวนี้ของศศลักษณ์ว่า เมื่ออ้างอิงจากหลากหลายสื่อฟูลแบ็กของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็ทีมชาติไทยอย่างศศลักษณ์ไหประโคนใกล้ที่จะเข้ามาร่วมทีมชนบุก Hyundai แล้ว ถ้าเดี๋ยวนี้มันสามารถจบกันได้ เขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นโควต้าอาเซียนคนแรกของศึก K-League เลย หลังจากที่เอาโควต้านี้มาใช้ในลีกได้ปีหนึ่งแล้ว ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่า อ้างอิงจากสื่อในแหล่งเดียวกัน Sasalak นั้นเคยลงเล่นเกม เอ ซี แอล เจอกับทีมชนบุกในปี สองพันสิบแปด มาแล้ว และโค้ชในเวลานั้นอย่างคิมซังซิกก็ประทับใจในการเล่นเกมรับของเขาที่ต้องเจอกับริคาโดโลเปส ดังนั้นหลังจากที่เขาได้ขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชเขาจึงมีความต้องการที่จะคว้าตัวนักเตะคนนี้มาร่วมทีม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า เซอร์ไพรส์มาก มันใช้เวลายาวนานเลยกว่าจะมีทีมที่ใช้ประโยชน์จากโควต้านี้ และผมก็เซอร์ไพรส์ด้วยที่ทีมที่ใช้ประโยชน์จากโควต้านี้ไม่ใช่สโมสรเล็กๆ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในเรื่องนี้ครับว่า ใช่เลย ไม่คิดเลยว่าสโมสรใหญ่ๆอย่างชนบุกเนี่ยจะเป็นทีมแรกที่เริ่มต้นใช้มัน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกึ่งตั้งคำถามครับว่า นี่มันเนื่องมาจากว่าทีมอย่างชนบุกนั้นมีทรัพยากรที่เหนือกว่าในการค้นหาตัวผู้เล่นหรือเปล่า ซึ่งคนต่อมาก็เลยได้มาคอมเมนต์ในเรื่องนี้ครับว่า ผมเองก็คิดแบบนั้น พวกเขามีเงินมากกว่าก็เท่ากับว่ามีแมวมองที่มีความสามารถที่สูงกว่า แต่โดยทั่วไปแล้วสโมสรในเคลีกมักที่จะคว้าตัวผู้เล่นพรสวรรค์ชาวบราซิล การคาดหมายของผมในตอนแรกคิดว่าสโมสรเล็กๆจะโดดเข้ามาชิงโอกาสและก็สร้างความได้เปรียบเหนือทีมใหญ่จากโควต้านี้ แต่มันกลับดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่ในฤดูกาลนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า การที่ชนบุกมุ่งคว้าตัวศสลักษณ์ที่เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิด เพราะเท่าที่ผมรู้ทีมของเกาหลีใต้จะไว้ใจนักเตะจากออสเตรเลียและก็อุซเบกิสถาน ส่วนคนต่อมานี่มีมุมมองต่อการไปเล่นในลีกเกาหลีของศสลักษณ์ว่า โอ้ ไม่นะ ถ้าเขาได้ลงเล่นหลายๆเกม ผมก็คงจะต้องตะลึง ในขณะที่คนต่อมานั้นได้มีมุมมองต่อข่าวลือนี้ว่า ถ้าเรื่องนี้มันเป็นความจริง มันก็จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามครับว่า ศสลักษณ์เนี่ยเป็นแบ็คทางฝั่งขวาใช่ไหม เพราะว่าชนบุกกำลังต้องการบางคนที่มาเล่นในตำแหน่งนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าอียองนั้นอายุไม่น้อยแล้ว ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาให้ข้อมูลครับว่า เขาลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายของทีมบุรีรัมย์เป็นหลัก แต่เขาก็เป็นตัวเลือกที่ฉลาด เพราะว่าสามารถลงเล่นเป็นฟูลแบ็กได้ทั้งสองฝั่งเลยถ้าต้องการ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ถ้าจะกล่าวเพิ่มเติมถึงความยอดเยี่ยมของการเซ็นสัญญานี้ บางทีชนบุกอาจจำเป็นที่จะต้องเติมบทบาทของคิมจินซุในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ย้ายไปอยู่กับทีมอันนาเซอร์ของซาอุดิอาระเบียด้วย ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากข่าวของศสลักษณ์กับทีมชนบุกที่ผมได้เก็บตกมาให้ได้รับทราบกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ